ฮัลโหล สวัสดีทุกคน Hello, what's up, guys? How's it going? ทุกคนวันนี้เรามี product ดีๆ มาแนะนำมาบอกต่ออีกแล้วนะ ก็เลยเป็นตัวเดิม แต่ว่าเป็นแค่คนละสูตรเท่านั้นเลย รอบนี้ไม่พูดเยอะ เพราะว่าแล้วทุกคน feedback กล่องก่อนอะคือแบบดูผิวเรา อันนี้คือแบบฉ่ำมาก ผิวคือแบบ อันนี้คือหน้าสดนะทุกคน หน้าสดมากๆนะคือแบบ โอ้โห ผิวฉ่ำ glow อันนี้คือ และตัวนี้เป็นตัว Astaxanthin ของ Bioactive Liquid Collagen Plus เราจะทำให้ทุกคนมาลองตัวอีกสูตรหนึ่งของเขากัน พอดีว่าแบบตัวนู้นหมด feedback ดีมากดีและเพิ่งได้น้องเหมือนกันนี่ทุกคนยังไม่ได้แกะซีลเลย มาแกะซีลกันตื่นเต้นทุกครั้งคือแบบไม่ค่อยตามเทรนด์สักเท่าไหร่แต่ว่า รู้สึกว่า อันเนี้ยมันต้องยิ่งได้แบบคนทำงานอะถ้าคนทำงานแบบ4 โมงเย็น8 ชั่วโมงอย่างเงี้ย ก็ไม่ค่อย get เนาะแต่ถ้าสมมติ คนที่ทำงานเข้ากะ เราจะรู้กันดี แล้วตัวนี้เป็นสารผลิตภัณฑ์ที่แบบ luxu มากทุกคนคือแบบ <laughs> มันเป็น luxurium ที่แบบแป๊บนึงนะทุกคนขอแกะก่อนแล้วก็เดี๋ยวนี่เห็นปะแล้วก็อย่างงี้ <laughs> ฟินมากเลยเวลาเสียงอะไรอย่างงี้มันคือแบบกล่องเช่นเดิมคือโอ้โหมี packaging สีแดงทุกคนถุงเราน่าจะมาทำ ASMR กันบ้างเนาะคุณลองฟังดูนี่เช่นเดิม แก้วพร้อม นี่พร้อม ลองดู เพิ่งออกจากงานเลยก็เลยต้องมาแบบ มันเพิ่งได้ด้วยทุกคนก็เลยต้องสักหน่อยไหมโอ้ Oh my gosh มันคือแบบ The Liquid Collagen Plus แต่ก่อนนะทุกคนเคยวิธีแกะของทุกคนยังไงไม่รู้เนาะแต่ของเราคือตอนแกะคืออันนี้คือแบบยังไม่ professional พอนี่มันจะได้มา10แคปซูลเลยทุกคนอันนี้สูตรแอสตานะ สีแดงเรากินวันละ drink เขาเรียกว่าหนึ่ง drop หนึ่ง drop drink แล้วเราจะเก็บ แล้วแบบนี่ หนึ่ง มันจะมีอย่างนี้เลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า แล้วก็ อ๋อ นี่ แกะยังไงแล้ววะ <laughs> แอบลืมนะ เอา อ๋อ กินแล้วเนี่ย ทุกคนมันแกะยังไงแล้ววะ เอาวะ โอ้ เกือบไม่ได้กิน เฮ้ย อย่าหักนะเว้ย น่าเกลียดมากเลย แต่ไม่เป็นไร นี่ช่องเรา อันนี้เราตัดอย่างนี้เลยทุกคน เราตัดนะ คนอื่นจะแกะยังไงไม่รู้ แต่ของเรา เรากลัวแบบ มันต้องได้ทุกหยดอะ เธอเข้าใจปะ แล้วก็อันนี้น้ำ เดี๋ยวใส่น้ำก่อนนะ นี่ แล้วก็มาอันนี้ ทุกคนดูนะ นี่แหละเวลาตื่นเต้น Oh my god สารสกัดของเขาคือทำจากไขสันหลังของปลา ทำจากไขสันหลังกระดูกปลาแซลมอนนะทุกคน และนี่เป็นสูตรแอสตาแซนทีนนะ โอ้โห แล้วเนี่ย ทริคเหมือนกันนะ คือเราต้องบีบอย่างนี้ใช่ไหม แล้วก็จุ่มอย่างเงี้ย เพื่อเขย่าเขย่า นี่ เห็นปะ เพื่อให้ได้ครบ ให้มั่นใจว่าได้ครบทุกหยด อันนี้เป็นแบบคนแอบหวงของนิดนึง ก็เลยรู้สึกว่า มันต้องดริป หนึ่งดริป อร่อยทุกคน กินไม่ยากเลย สเต็ปเดิมคือ คนเขาจะเอาช้อนคนก็ได้ แต่นี่ของเรา ทุกคน Amazing สารแอสตาแซนทีนเป็นราชินีการแก่ ทุกคนเชื่อไหม ราชินีการแก่ Amazing มาก ไม่กี่นาทีก็เข้าแล้ว มาชิมกันทุกคน รสชาตินางก็จะแบบ Bioactive ชอบ เราชอบแพคเกจจิ้งของนางนะ ดูดิ อันนี้มันจะเป็นรสเบอร์รี่ หรือว่าทับทิม แต่ว่าอร่อยมากทุกคน ไม่มีกลิ่นคาวของปลาแซลมอน ไม่มีอะไรเลย ทานง่ายมาก และสารแอสตาแซนทินคือแบบเป็นราชินีกันแก่ เอาง่ายๆ คือราชินีกันแก่อะทุกคน ดู เป็นราชินีกันแก่ที่ก็ Cheers นี่แหละ คือของจริง อร่อยมากทุกคน ส่วนตัวเนี้ย เราชอบนะ รสชาติตัวนี้มันแบบ มันเหมือนเรากิน ถ้ารสชาติมันเปรียบเทียบมันเหมือนเรากินอะไรอะ เหมือนซีวิตสีในเซเว่นอะทุกคน ซีวิตรสทับทิมอะ เออ แต่อันนี้มันจะแบบ มันจะ feeling มันจะได้ feel ตรงที่ว่า เออ มันมีกากผสมหน่อยๆ แต่ไม่สามารถสัมผัสถึง texture ของกากมันได้นะ ก็เลยรู้สึกว่าอร่อยมาก ราชินีกันแก่ทุกคน ต้องหาตำ เพราะว่าสารสกัดเขาคือแบบพรีเมียมมากๆ มันแบบ เราบอกได้เลยว่าทุกคนต้องไปหาตำ อันนี้ของเราคือ เพราะเราลองสูตรสีชมพูไปแล้วนะ ถ้าสมมติใครยังไม่ได้ดูว่า เออ สูตรสีชมพูเป็นยังไง ก็เข้าไปดูในคลิปเราได้ เดี๋ยวเราขึ้นมาให้ตรงนี้นะ ว่าท้ายคลิปนะ ขึ้นมาตรงนี้สามารถเข้าไปดูได้ เพราะว่าเราทำแบบเคยรีวิวสีชมพูแล้วด้วย สีชมพูจะเป็นสูตรคอลลาเจนนะ แต่อันนี้จะเป็นสูตรแอสตาแซนทิน คือเอาง่ายๆว่าเราทำงานหนัก แล้วก็แอสตาแซนทินเป็นสารกันแก่ ถ้าเปรียบเทียบคือ ไม่เลอะนะ ถ้าเปรียบเทียบคือแอสตาแซนทิน เปรียบเทียบให้เห็นภาพคือการสร้างบ้านอะทุกคน ถ้าเปรียบเทียบการสร้างบ้านนะ ตัวเนี้ยพอเราดื่มเข้าไปอะ มันจะไปปรับโครงสร้างผิว มันจะไปทำให้โครงสร้างผิวเราอะแข็งแรงขึ้น แล้วก็มั่นคงมากขึ้น กลับมาแบบผิว bright มาจากภายใน บวกกับการที่เราต้องดูแลสุขภาพผิว และการทาครีมบำรุงอะไรทุกอย่างด้วยนะทุกคน มันก็จะทำให้เราอะมีสุขภาพผิวที่แข็งแรงจาก พอเราทานไปแล้วจากภายในจะออก จากข้างในสู่ออกข้างนอกใช่ไหม มันก็จะทำให้เราแบบ ไอ้ตัวเนี้ยจะไปปรับโครงสร้างผิว เหมือนไปทำให้โครโมโซมของเราอะ ถ้าที่สาร มันจะมีสารตัวหนึ่งที่เราเห็นอะ คือ liposomal แล้วร่างกายสามารถดูดซึมได้ทันทีเลย คือเรารู้สึกว่า เฮ้ย มัน Amazing มาก มันแบบโมเลกุลมันเล็กจนร่างกายสามารถเอาไปใช้ได้ทันทีเลยอะทุกคน ไปหาทำกันนะ ของดีบอกต่อจ้า ไม่ดีจริงไม่เอามารีวิวนะ แล้วก็ไม่ดีจริงก็คือของเขาไม่คงค้างแบบนี้ ให้ดูแพคเกจจิ้งทุกอย่าง นี่ แต่เราต้องถืออย่างนี้ทุกคน อันนี้คือสไตล์การรีวิวของช่องเรานะ ถ้าทุกคนผิดพลาดประการไหนก็ขออภัยด้วย แต่ว่าไม่ได้อวยนะ ก็ตอนแรกก็แบบ เออ อวยดีไหมวะ แต่ว่าทุกคนไปหามาตำเถอะ มันดีมากๆ ไปหามาลองกันนะ อร่อย กินไม่ยาก แพ็กเกจน้องก็น่ารัก นี่ ถือไงดีวะ แพ็กเกจน้องก็ไม่น่าเบื่อ นี่คือแบบ นี่ เดี๋ยวเราจะทำอย่างนี้ เห็นปะ ทำอย่างนี้ นี่ ก็ นี่ ไปหาตำกันนะ เอาของดีมาบอกต่อ บาย ขอตัวไปนอนก่อนละ คืนนี้ทำงานต่อ บ๊ายบาย อ๋อ เจอกันใหม่เทปหน้านะ ถ้าชอบทริคดีๆแบบนี้ ของดีๆแบบนี้ อันนี้คือราคาตัวนี้ที่เราตำมา ก็ 799 บาท 779 บาท ตกหลอดละ 79 ประมาณนั้น หลอดละ 80 หนึ่งโดส หนึ่งดริป ไปหาตำกันนะทุกคน ไปแล้ว ไปนอนแล้ว บ๊ายบาย เลิกงาน ไปก่อนนะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะ บ๊ายบาย มาหน้าสดมากเลยวันนี้ อย่าลืมไปหาตำนะ